เปรต แบ่งตามวินัยและลักขณสังยุตตะพระบาลี แบ่งได้ ยี่สิบเอ็ด ประเภท หนึ่ง. อัฏฐีสังขสิกเปรต คือเปรตที่มีแต่กระดูกติดกันเป็นท่อนๆ เคยเป็นคนฆ่าโค สอง. มังสเปสิกเปรต คือเปรตที่มีแต่เนื้อเป็นชิ้นๆ เคยเป็นคนฆ่าโค สาม. มังสปิณฑเปรต คือเปรตที่มีเนื้อเป็นก้อน สัตว์นั้นเคยเป็นพรานล่านก สี่. นิจฉวิเปรต คือเปรตที่ไม่มีหนังห่อหุ้ม สัตว์นั้นเคยเป็นคนฆ่าแกะ ห้า. อสิโลมเปรต คือเปรตที่มีขนเป็นพระขรรค์ สัตว์นั้นเคยเป็นคนฆ่าสุกร หก. สัตติโลมเปรต คือเปรตที่มีขนเป็นหอก สัตว์นั้นเคยเป็นพรานเนื้อ เจ็ด. อุสุโลมเปรต คือเปรตที่มีขนเป็นลูกธนู สัตว์นั้นเคยเป็นเพชฌฆาต แปด. สูจิโลมเปรต คือเปรตที่มีขนเป็นเข็ม สัตว์นั้นเคยเป็นนายสารถี เก้า. สูจักกะเปรต คือเปรตที่มีขนเป็นเข็มชนิดที่สอง สัตว์นั้นเคยเป็นคนส่อเสียด สิบ. กุมคันทะเปรต คือเปรตที่มีอัณฑะใหญ่โตมาก เป็นผู้พิพากษาโกงชาวบ้าน สิบเอ็ด. คูถะนิมุขะเปรต คือเปรตที่จมอยู่ในอุจจาระ สัตว์นั้นเคยเป็นชู้ชาวบ้าน สิบสอง. คูถะคาทิเปรต คือเปรตที่มีชีวิตอยู่ได้ด้วยการกินอุจจาระ เป็นพราหมณ์ผู้ชั่วช้า สิบสาม. นิจฉวิถีเปรต คือเปรตหญิงที่ไม่มีหนังห่อหุ้ม เปรตนั้นเป็นหญิงนอกใจสามี สิบสี่. มังคุลิตาถีเปรต คือเปรตที่มีกลิ่นเหม็นเน่า สัตว์นั้นเคยเป็นแม่มด หมอดู สิบห้า. โอกิลินีเปรต คือเปรตที่มีร่างกายเป็นถ่านไฟ เปรตนั้นเป็นคนขี้หึง ฆ่าชู้ สิบหก. อสีสกะพันธเปรต คือเปรตที่ไม่มีศีรษะ สัตว์นั้นเคยเป็นเพชฌฆาตผู้ฆ่าโจร สิบเจ็ด. ภิกษุเปรต คือเปรตที่มีรูปร่างเช่นเดียวกับพระ เปรตนั้นเคยเป็นภิกษุผู้ลามก สิบแปด. ภิกษุณีเปรต คือเปรตที่มีรูปร่างคล้ายภิกษุณี สัตว์นั้นเคยเป็นภิกษุณีผู้ลามก สิบเก้า. สิกขมานาเปรต คือเปรตที่มีรูปร่างคล้ายสามเณรี เคยเป็นสามเณรีผู้ลามก ยี่สิบ. สามเณรเปรต คือเปรตที่มีรูปร่างเช่นเดียวกับสามเณร เคยเป็นสามเณรผู้ลามก ยี่สิบเอ็ด. สามเณรีเปรต คือเปรตที่มีรูปร่างเช่นเดียวกับสามเณรี เป็นสามเณรีผู้ลามก พระไตรปิฎกเล่มที่หนึ่ง พระวินัยปิฎกเล่มที่หนึ่ง มหาวิภังค์ภาคหนึ่ง หน้า สองร้อยเก้าสิบห้า